Hey guys, today I'm I'm reading Thai cards with my mummy. Hi. So when I when I don't know any, she's gonna hug, she's gonna hold them. If I finish all of them, my mummy's gonna let them see the my dad. Okay, let me start. Yeah. yeah um, pan. One minute. <laughs> Open! You can put there. Okay. Yeah. yeah. So sorry. So let's see. So let's see. <coughs> I it. What a look Can you show? 坏。<Why? S 2> <laughs> ก็แต่อตอโอเคมาก Yeah. I'm a I'm Are you show sure well, your some... friend as well, your friend can see. Ah. Oh, แน่เมยไม่พอแบ่งอเพื่องเก่งมากอัน gratis ยอยักษ์ยอยักษี่ของแม่เอาเร็วเร็วแม่เอาก่อนนวนะอันนี้หนูได้ยนะัง You look up there. Yeah. <laughs> I'm missing. Ah, Come on, it's not fair. You don't know it. You don't know you don't know. Chocolate chip. คนถูกต้องอะคเโนน้งองมิชชงโชว์ชิงอะคาเลกลบละ ลิ้นเลยตัๆตัดให้ค่ะค่ะตัวอะไร You do not know. She do not know. not know. I know. I know. Say that. Say that. I know that I know. Oh not oh, my. Oh, my. <laughs> <laughs> oh, so know. you not know. She doesn't not not know. not know. not

What is it? <laughs> โอเคโอเคเอาเอเลยเลยตัว <Get> no, ู้ล oh, <okay>. okay. mm ้วติงนิ่งนิ่งนิ่งนนิ่งน่งนิ่งงนนิ่งนิ่งนิ่นิ่ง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 นงน่ง โดโดอะไรโดอะไรโดชะดาโดมามิคนิสเซนยูเดนนั่งดีดีอ oh no no. no, ันนี้อะไรน้อยจี แม่กนับซิเท่าไหร่นับเข่าไม่เาไม่เสร็จเข่ไม่เสร็จ่าสเข่าสิบห้าเข่าสเข่าสิเจ็ดาแดเิก้าเจ็บเ็บเบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอันนี้สิบเก้าเก้าเซ็ดยี่สิบสองยี่สิบสา 18แล้เลลายแเล่าลายแล้วก็9 29 29 3่3ิเ้า3ก3 3 3 3แล้วก็31ม1 32 3 3 3 3 3อ3 3อิเอ่ะ สิบสามสิ่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจก่งมากสามสิบสอันนี้สามสิบอะไรอีร่องมันมีแคอยูคอน 3ามสิบอะไรสาแล้วก็สามสิบอแล้วก็ 39, 39, 39, 39. 39. Oh สิ39ก่อันนี้อันนี้ตัวอะไรยูจุดคะเลไอเท็คยูแคนเทคไม่พ คืออะไร o n าคุณไม่รู้พาร์ท n ุณรู้คุณจะได้คะแนนคืออะไรทองทอง Ini apa? <laughs> so, oh, keren banget. Forty four of 44. 44 of si, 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 si. keren banget, le. subscribe like to this video. So, Halo, Halo. อะไน้ำตาลไอซิ <apply some sounds> ่งจ้น้ำไอซิ่ คกต่อแม่ก็กรอบแปนะจ๊ะน้องกาแฟชออร่อยมากๆที